ใกล้ฮอดแฮง ฟ้ามืดกว่าเก่าบาดนี้
ยูคาแถวนี้ครับ มียูคาป่านี่ ป่านี่
บ้านเสียงหยัง เสียงปัดน้ำฝนบ่ เอ้ย รุ่นๆ เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้น้อ ฟ้าคือมืดคักแท้น้อมื้อนี้ ใกล้ฮอดแล้ว ใกล้ฮอดแล้ว
คนไม่เขียนขึ้น วันที่ฝนตก
อยู่บ้านฝนเซาตกเลยพี่น้อง นี่พุ่นน่ะ ใกล้ๆ จะฮอดตลาดเฮา เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ เจ้าเฮ็ดหยัง
ตรวจยา ตรวจหยังนะ
โอ้ย ถ้าเบิ่งหมู่เนาะพี่น้อง เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้ หมู่หลายบ่น้อตลาดเฮามื้อนี้ วันพุธกลับกะปี้บ่บาดนี้
พอแล้วเด้เนาะ ได้ต้นไม้สวนหนึ่งไปอะนะ
มาซื้อหรือมาขายน้อนี่ คนมาซื้อบ่ เป็นถุงเป็นถุงอยู่ เออ คนซื้อไปปลูกแล้ว
บ่มีหม่องลงหรอกว่าจักแล้ว
บ่แล้ว ได้เป็นถุงไว้ปานนั้นก็น่าขายนะ เขาเจ้าไปปลูกโคกหนองนา นั่น ฮอดแล้ว ฮอดแล้ว เป็นจั่งใดน้อมื้อนี้น้อ ผู้ใดมาแน่น้อ โอ้ เขาเจ้ามังเต็นท์นี่แล้ว
คือบ่ไป
บอกมันจอด
บอกมันจอด
นี่ตลาดเฮามีหมู่อยู่
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเก้าอี้ออก
ค่ะเพื่อนๆ มาถึงตลาดแล้วฝนก็ยังไม่หยุดนะคะ ตกๆ หายๆ นะคะ เดี๋ยวก็หยุดเดี๋ยวก็ตกนะคะ แต่มีแรงบ้างก็ไม่แรงบ้างนะคะ แต่ก็พอได้ขายนะคะ คนก็เดินประปรายนะคะ เราก็เสียดายเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็เป็นตลาดนัดคลองถมใหญ่นะคะ ของที่เราเตรียมมาก็เยอะเหมือนกันนะคะ แต่เราก็จะต้องลุ้นกันไปนะคะ เราก็มาเผื่อโอกาสว่าฝนจะหยุดนะคะ แต่ก็ไม่ทำท่าว่าจะหยุดนะคะเพื่อนๆ ยังตกอยู่เรื่อยๆ นะคะ แม่ค้าก็เยอะพอสมควรนะคะ แต่ร้านเสื้อผ้านี่ก็ไม่ได้มานะคะ ส่วนมากก็จะเป็นร้านกับข้าวนะคะ วันนี้ลูกค้าก็ซื้อเยอะนะคะ คนละ100กว่าบาทนะคะ 40-50ก็มีนะคะ ก็พอมีลูกค้ามั่งนะคะ ตอนเช้าๆช่วงเช้านะคะ ฝนไม่ตกแล้วก็จะมีแดดบ้างนะคะ แต่พอเวลาเราโทรมาจองล็อกนะคะ ประมาณบ่าย 2 โมงนี่ค่ะ ฝนเริ่มจะตกแล้วนะคะ คิดว่าจะตกไม่ทั่วฟ้านะคะ แต่มาถึงอำเภอนี้ก็ตกเหมือนกันค่ะ
บ่
ไปเนาะ
โอ้ ถ่ายรูปแม่ค้าเอง
ข่าวว่าเขากองที่เชื่อมนะก็ได้จ้า
โอ้ มื้อนี้เจ้าของช่องเพิ่น
22 31
เจ้าของช่องเพิ่นขายเองนี่มื้อนี้
10 80 จ้ะ 80
ธรรมดาเจ้าของช่องเพิ่นบ่ค่อยนั่นเด้ มื้อนี้เจ้าของช่องเพิ่นเฮ็ดเองเลย เตรียม เออ มีหลายอย่างเลยครับตลาดนี้ ฝนตกกับเพิ่นก็ขายคือเก่า ของถูกมีของแพงมีว่าซั่นเพิ่นว่า ทุเรียนทางพุ่นข้าวเหนียวบักทุเรียน เจ้าอย่ามาเหลียวเบิ่งข่อยเด้อ ข่อยแฮงบ่มีเงินจ่ายได้เงินเป็นล้านพุ่นนี้ลางเทื่อ ปฏิว่าหมอนี่ล่ะ ปฏิว่าจูงแขนแท้แล้วแท้แล้วมานี่ โอ้ ยากหลาย ช่างบ่ไปจับม้วนคอเซ็นเตอร์นี่เนาะ ม้วนคอเซ็นเตอร์ ม้วนมาหา
ล่ามไรบ่ท่าว่า
ลงทุน
เปิดเสียงให้บ่ธรรมดา ธรรมดา
บ่ ว่า บ่เลี้ยงปลาหมึกนี่ที่คันมันหั่น โอ้ ลวงลืมหรือไปจังได๋ ลวง ขนาดแต่ว่าท่านได้กินนี่นี่พี่น้อง บ่ เข้าไปแล้วแตะกอนหมู่หุ่นว่าซั่น บักหนุ่มว่า เข้าไปบ่มีหมู่ว่าได้ออกมาว่าซั่น
ก็พอได้ขายนะคะเพื่อนๆ ถ้าฝนไม่ตกนี่น่าจะดีเลยนะคะ ตัวปลาหมึกก็พอดีพอดีเลยนะคะ ตัว 20 ไม่เกิน 30 บาทนะคะ ในกล่องนี้นะคะ เราก็ทำใหม่มาอีกครั้งนะคะ เราทำเพิ่มนะคะ หลังจากที่วันพุธเราขายไม่หมดแต่ก็เหลือไม่เยอะนะคะ ค่ะ บรรยากาศฝนตกตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวก็แรง เดี๋ยวก็ไม่แรงนะคะ ตกปรอยๆ บางครั้งนะคะ แต่คนก็ยังเดินอยู่นะคะ ลูกค้าก็บอกว่าเสียดายนะคะ รอให้ฝนหยุดก็ไม่หยุดสักที ก็เลยต้องตากฝนมานะคะ วันนี้ก็อยากจะมาซื้อกับข้าวเหมือนกันนะคะ ค่ะ ผืนนี้เปียกอยู่ตลอดนะคะ สรุปวันนี้นะคะเพื่อนๆก็ขายได้10กว่าโลนะคะ ปกติเราจะขายได้เกือบๆจะ40โลนะคะ วันนี้เราก็จะต้องทำใจนะคะ อะไรก็ไม่แน่นอนนะคะ วันนี้ก็ โดนเต็มๆเลยนะคะ วันนี้เจอฝน ตลอดเลยนะคะ จนตลาดเลิกเลยนะคะ วันนี้ ก็ให้กำลังใจเพื่อนๆมือใหม่กันทุกคนนะคะ วันพรุ่งนี้ก็น่าจะใช้ได้นะคะ ฝนก็น่าจะหยุดแล้วนะคะ เราก็เริ่มต้นใหม่วันพรุ่งนี้กันนะคะ มีความสุขกันทุกคนนะคะ เดี๋ยวแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นัดหน้าค่ะ